สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวด่วนนะครับสำหรับคู่เอกในรายการศึก ONE ลุมพินี114นะครับระหว่างกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับจะเจอกับฟิลิปเป้โลโบนี่ล่าสุดนะครับเพจ ONE Championship Thailand นะครับก็ได้แจ้งข่าวด่วนนะครับบอกว่ากุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้ต้องถอนชกไปนะครับโอ้โหเหลือเวลาอีกแค่วัน2วันเท่านั้นนะครับคู่นี้จะได้ชกกันแล้วนะครับแต่เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับฉะนั้นนะครับก็จำเป็นต้องถอนนะครับไม่มีใครอยากเจ็บหรืออยากถอนนะครับถ้าหากกุหลาบดำชนะไฟนี้ได้เขาก็มีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญาไปชกในรายการ ONE ใหญ่เช่นกันนะครับโดยทาง ONE Championship นะครับก็ได้บอกนะครับว่าคู่นี้ได้ยกเลิกนะครับเนื่องจากเวลากระชั้นชิดและไม่สามารถหามวยแทนได้ทันนะครับฉะนั้นนะครับคู่นี้ก็ฟิลิปเป้โลโบนี่ก็ไม่ได้ชกอย่างแน่นอนนะครับแต่ค่าตัวนี้ก็คงได้รับเต็มนะครับและทางด้านกุหลาบดำเองนะครับก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับบอกว่าผมกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องกราบขอโทษทีมงาน ONE นะครับและผู้ที่จัดผมขึ้นชกนะครับและต้องขอโทษคู่ชกผมด้วยนะครับฟิลิปเป้โลโบด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถขึ้นชกได้นะครับคนแบบผมถ้าไม่เจ็บจริงนะครับคงไม่ถอนชกครับเพราะว่ามีโอกาสมาขนาดนี้แล้วนะครับผมเสียดายและเสียใจมากๆครับแต่ร่างกายคนเรานะครับมันไม่ใช่เครื่องจักรครับมันก็ต้องมีอาการบาดเจ็บบ้างแหละครับและ กุหลาบดำก็บ่อยนะครับว่าไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราเองหรอกครับผมรักษาตัวเองหายเมื่อไหร่นะครับแล้วผมจะกลับมาใหม่นะครับขอบคุณแฟนมวยนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็เชียร์ผมมาโดยตลอดนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้าใจผมครับอีกไม่นานนะครับกุหลาบดำจะกลับมาครับขอโทษทีมงาน ONE ด้วยนะครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับนี่คือกุหลาบดำนะครับก็ได้ออกมานะครับเรียกว่าโพสต์ขอโทษแฟนมวยนะครับและบอกสาเหตุนะครับว่ามีอาการบาดเจ็บแบบไหนนะครับและเจ้าตัวก็ได้ถ่ายแผ่นเอ็กซเรย์ให้ดูด้วยนะครับนี่แหละครับนักมวยนะครับก็มีอาการบาดเจ็บมีอาการอะไรก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับไฟสำคัญสำคัญแบบนี้นะครับไม่มีใครอยากเจ็บหรือไม่มีใครอยากถอนอยู่แล้วนะครับกุหลาบดำเองนะครับเขาก็อยากที่จะไปชกในรายการ ONE ใหญ่นะครับไฟนี้นี่ถือว่าเป็นไฟที่สำคัญนะครับแต่ในเมื่อนะครับร่างกายไม่พร้อมนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับขืนชกต่อไปนี่ก็จะเป็นอันตรายได้นะครับฉะนั้นนะครับก็ถอนดีกว่านะครับไม่พร้อมก็ต้องถอนนะครับเราก็ต้องให้กำลังใจกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับและก็น่าเห็นใจฟิลิปเป้โลโบนะครับแต่นะครับค่าตัวอะไรนี่ทางด้าน ONE นี้น่าจะจ่ายให้ฟิลิปเป้โลโบค่าซ้อมอยู่แล้วแหละครับอันนี้เราต้องเป็นกำลังใจให้ทั้งกุหลาบดำและฟิลิปเป้โลโบนะครับส่วนมวยคู่อื่นๆนะครับตอนนี้นะครับณตอนนี้เวลานี้นะครับยังอยู่ครบนะครับยังไม่มีใครป่วยใครถอนอะไรทั้งสิ้นนะครับมีแค่กุหลาบดำถอนชกนะครับคู่มวยในรายการก็มีเสกสรรเจอกับเมืองไทยแสงอาทิตย์เจอกับเสือแบล็กนะครับปตทเจอกับเอเลียสนะครับเพชรสุขุมวิทเจอกับอัสลามจอนนะครับกองชัยเจอกับคมเพชรชาติพยัคฆ์เจอกับลามาดอนออนสดัตนะครับยูนิสเจอกับหลิวนะครับและนาดากะนะครับเจอกับบรรลือโลกนะครับและ อาซาฮีนะครับเจอกับเพชรภูผานะครับและก็คู่มวยประกอบรายการอีกเพียบนะครับก็ถือว่ารายการนี้นี่ก็เป็นรายการใหญ่มากๆนะครับเราก็รอดูนะครับว่าในวันชั่งน้ำหนักนะครับจะมีนักมวยคนไหนนะครับนักชกคู่ไหนนะครับทำน้ำหนักไม่ได้หรือยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพื่อนๆแอดไลน์มาที่ @py24 ฝากไว้ด้วยครับ